สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
ครับ สวัสดีครับ บ่าวผู้ดำครับ
ค่ะ มื้อนี้ก็หาหน่อไม้ต่อเนาะพี่น้องเนาะ มาถืกป่าค่ะ ป่านี่เฮาก็บ่ค่อยได้มาดูค่ะ ช่วงนี้ก็หน่อไม้ก็ขึ้นแน่ แต่ว่าก็กำลังตั้งลำกำลังงามเนาะเธอเนาะ เนี่ยค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างนี่เนาะพี่น้อง หน่อกำลังงามอีหลีเด้เธอ หน่อตันหน่อนั่นดีพุ้นน่ะ เห็นปะ
งามนะ
ใกล้พี่น้องเบิ่งนี่
อ๋อ นี่ งามครับ
มาที่สอง
มีปะ
มีก็มีอยู่ข้างนั้นนะคะ
นี่งามครับ ครับ ครับ
สอง
หน่อตันดี
ค่ะ
มีปะ ถึงๆ นะเธอ
อุ้ย มา นี่เพิ่น ท่อกันหมดค่ะ มึงดูพี่น้อง พูดนะ
แหกมันนะครับ
ค่ะ
กอเดียวนี่ครับ
ตากัน หน่อไม้ก็อ่อนอยู่ดอกค่ะ งามมันอ่อนอยู่หน่อไม้ก็ได้ ทุกปีเฮาหาหน่อไม้ฮอดเดือนใดซะดอกเธอ ฉันก็ลืมเนาะ หมดคักหมดแน่ ผู้นี้เฮาค่อยเซาอีหลี นี่ล่ะ ปีนี้ก็ตกปีโควิดเนาะค่ะ พี่น้องที่เพิ่นบ่ได้ อันอีหยังก็ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงาน เพิ่นก็กลับมาหาหน่อไม้ต้มขายแน่ ไอ้ส่งตลาดแน่เนาะเธอเนาะ
แม่น
ปีนี้คนหาหน่อไม้หลายพี่น้อง มีทางม่วน พ้อกันอยู่ในป่าตลอด แต่ว่าหน่อไม้ก็โป่งดีเด้ งามเพิ่น ถือว่าโป่งทันคนตัวนี้ ไปหาหน่อไม้อยู่ป่างั้น ป่าค่ะ เฮาก็บ่ได้ใส่ว่าสูงหลายดอกค่ะ แต่ว่าเฮาก็เอาไม้กอนแขนมือเฮาเนาะ ใช่ว่าบ่ เฮาก็บ่ได้หมุนหลายนะ เฮาจะว่าเฮาใส่ไม้กอ เฮาก็บ่ได้ถืกหนามเกาะหลาย
ครับ
หน่อไม้งามๆ อีกหน่อหนึ่ง แหนงเพิ่น เห็นบ่ เฮาก็บ่ได้จก เฮาบ่จก เฮาก็บ่ถืกหนามขวดหลาย งาม หน่อใหญ่หลายอยู่เนาะเพิ่นเนาะ นี่พี่น้อง งามงาม นะ ตัดกันนะค่ะ พุ้นนะ เฮาก็ค่อยหาไปเนาะ ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง เอา หน่อหนึ่งไปใส่ โอ้ หอนละ ไปค่ะ
ไปครับ
ต่อค่ะ
นี่งามๆ พี่น้อง
คือดังรีบอันนี้
ครับ หมดแล้ว ครับ นี่
โอ๊ย โอ๊ย งามเลยล่ะ
งามครับ ไป นี่
หน่อใหญ่เด้ นี่หน่องาม นี่เพิ่น นี่ค่ะ
ไปครับ นี่งามๆ ขาดละ
ได้ขนาด
ตกมัน ฮะ นี่ อ๋อ เหลี่ยม
เอายากแล้วค่ะ มันหาง่ายๆ แล้วพี่น้อง
ครับ จบครับ นี่ครับ กอทางนี้
กอมาค่ะ นอนนี่
นี่
นอนนี่ มันมีเหลี่ยม มันมีเหลี่ยมมันก็กอง่ายค่ะ
ครับ งามเลย ไป นี่ครับ
ตามหน่อใหญ่ค่ะ ก่อนเนี่ยพุ่นนะ ดู ตัดที่นี่เลย
หน่องาม
พุ่นนะ มันอ่อนหยวกๆ ค่ะ บ้องก็เอา ไป
ไปครับ
เสียบไปสิละ
งามเยอะ
ตามมือนี่สิง่ายๆ ค่ะ เอา
ครับ นี่งาม
โอ้ย หน่อตามมันก็ออกอยู่ค่ะ
นี่
ไม่ติดตา โอ้ย มื่นพี่น้อง
ครับ มันคาเครือใหม่ ไป นี่ครับ งาม นี่ครับพี่น้อง ครับ นี่
หน่องามนี่ไง
นี่งามครับ
ตกละ
นี่หน่อนึงครับ
อีกหน่อนึง
งามเลย
หาเหลี่ยมกัน
หนึ่ง สอง
ค่ะ
นี่ครับ ไป นี่งาม
หนึ่งหน่อ สองหน่อค่ะ
ลงมา ตกแล้วครับ
สามหน่อ
นี่งามเนาะ ครับ
สีเดียวกันเนาะเธอเนาะ ทั้งก่อได้สีเหลืองส้ม มันเห็นง่ายอยู่
ครับ ไป เสียบลงเลยเธอ ฮ้อนแล้วเสียบ
เนาะ
เต็มสอบครับ
หนังไง โอ้ กระสอบก็อยู่นอกพุ่นอันนึง โอ้ หน่อไม้ยังออกงาม ออกงาม ออกได้ ออกดีอยู่ มีแต่หน่อหยวกๆ อยู่เนาะค่ะ บ่แม่นหน่อกันแห้งๆ แห้งๆ เด้ หยวกดีดี เอ้า ปักไง
บ่ ตัดเลยเถอะ ตัดไปนั้นเลย
มันก็ปักเขาคือเก่าเลยติ เต็มกระตาละ เต็มกระสอบแล้ว เต็มกระตาแล้วครับ นี่ที่จริงพาไปเลาะเบิ่งเห็ดอยู่แล้วค่ะ เห็ดยังบ่ออก เห็ดเผิ้งทาม เห็ดเผิ้งทามหรือเห็ดเผิ้งตับเต่า ไปค่ะ เลาะต่อไปนะพี่น้องดู งามนี่หน่อไม้นะ
เต็มถุง
มันจะบ่มีของใส่ละ
เห็นเหลี่ยมก่อนครับ ต้องหาเหลี่ยม
โอ๊ย ชีวิตซีลา
ตกแล้ว
ก็มันคือว่าอยากตกมาเนี่ย
สองหน่องามไปครับ เลี้ยงเดียมครับ เลี้ยงเดียม ครับ
ค่ะ
น้องเบิ่งอันนี้ครับ
พี่น้องดูเสือๆ นึกว่ามันเห็ดปวกจิก แล่นเข้ามายังไต่ เนี่ย ใกล้ๆ พี่น้องมึงนะ
พุ่นน่ะ
มีจอมดำคือกันอีก
จอมดำ
เออ
เป็นเดิ่นเลยครับ
เดินไปเลยเนาะ
โอ้ เสียความรู้สึกเลยครับ ไปครับ เลี้ยงเห็ดปวกบ่ได้ หน่อไม้ต่อครับ ระวัง ระวัง
โอ้ย ยังใหม่อะพี่น้อง
ครับ
ดูนะ
นี่
หอนใส่กระสอบนี่ไปให้นายดำไปรถกันแล้วค่ะ
หนักแล้วครับ
หนัก
เตรียมสอบแล้วมันไปยากเนาะ
ลากไปเอา นี่ มักหลายคันหาหน่อไม้นี่เนาะพี่น้อง บ่แม่นเอาง่ายๆ บ่แม่นเล่นของเล่นๆ ค่ะหน่อไม้ อ้าว กระสอบหนึ่งละค่ะพุ้นน่ะ ดูพี่น้อง เต็มอัดเลย ให้นายดำไปไว้รถกันเด้อค่ะ ไปโดนเด้อเธอ ฉันถ่ายอยู่ในนี่เด้อ
ไปครับ
ต่อค่ะ
ครับ
ตกหนานี่
ใครอยู่บ่ตกใส่ตาแล้วเนาะ
ตาหลุดละ
มีฝีมือแท้ ไปครับ กองแหงรีบๆๆ เขาเลยดิ
รีบๆ รีบๆ เลย มันเป็นสั้น
ฮ้อน
มาแล้ว โอ้ย เอาไปเกาะต้นไม้ เกาะหน่อไม้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับ นี่ครับ สอบเขาบ่มี ใส่ตาแทนครับ
กระสอบขาด ใส่กระตาแทนเอาค่ะ
ตาหมา
ตานี่ก็ซ้ำกระสอบหน่อยหนึ่งพอเด้อพี่น้อง กระบุงไงนี่ มาไปนี่ก็ใกล้รถแล้วค่ะ สิออกไปละ ได้อีกสามสี่กอก็สุดแล้วป้าแล้วเนี่ย
ไปครับ มา นี่
เลิกไหนนี่ งามๆ เลยพี่น้อง
ครับ
แหงเพิ่น กรอบๆ เอาง่ายๆ ปึ๊บ ครับ ค่ะ
ไป
งามบ่หน่อไม้สอน จะได้ ไปค่ะ
ครับ อยู่ไหนเนาะ ครับ
สีเดียวกันหมด
เขามันมืดตึ๊บเนาะ
มันอุ้มด้วย
ครับ ไป
เอาละแล้วเนาะ
ครับ เก็บพี่น้อง ครับ นี่ครับพี่น้อง
งามบ่
ใกล้แล้วเฮ้ย อดเอา
กำลังตั้งลำเนาะ แต่ว่าดอนนี่เพิ่นก็มาหาเรื่อยๆ นะคะ หน่อไม้บ่ทันได้ยาวแบบจนฮอดสุดๆ มีแต่แบบตั้งลำซื่อๆ ผู้เพิ่นได้หน่อไม้ส้มพอแล้วเพิ่นก็พอเนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดขาย แต่เฮาอั่นเฮ็ดเป็นอาชีพนำแน่ หารายได้นะคะ เพราะว่ามันออกฤดูกาลเดียว ก็เป็นรายได้ไปนำแน่ช่วงนี้แหละเนาะ เฮ้อเนาะ
แม่นครับ
หมดช่วงนี้ไปก็บ่ได้ขายหน่อไม้แล้วค่ะ ค่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้วไป
ตูดแล้ว ตูดแล้ว
ออกมาบ่
ครับ ไปพี่น้อง ไปแล้ว ครับ ไป ไปละ จอบไปละ ต้องหาเหลี่ยมครับ บ่หาเหลี่ยมเพิ่นบ่ลงครับ
หาเหลี่ยมลง
นี่เห็นไหมครับ ครับ ไป
เห็นปะ
เห็นได้เสือ ครับ ไปครับ
อ่อน
ผมว่า ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ครับ
ค่ะ
งามเลยครับ โอ้ หน่อใหญ่งามเลยเสือ
หน่องาม หัวตะขึ้น หน่อไม้ด้วยค่ะ
ครับ ถูกปะ ครับ งามเนาะ
งามงาม
นี่เนาะ สีเขากับแดด
สีเขากับแดด
ครับ ไปครับ นี่พี่น้อง
เห็นปะ อึดหนึ่ง อึดหนึ่งก็ได้หอนพี่น้อง คันซั่นเฮาก็ไปต่อบ่ได้เนาะเธอเนาะ บ่มีอัน มันยาว หนักตายเลย แม่นี่หนักๆ บ้องก็เอาเลย นี่ อ่อนๆ เด้อค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้อ่อนดี หน่อไม้จังซี่เพิ่นจะอ่อนจะกรอบ คนหมดพลังหรือว่ามีดบ่เข้าเด้อค่ะ
ทั้งคน
ตะกี้นี่ ฉับชวดชวดชวด ขาดปดขาดปดเลยอันนึง
นั่นเห็นบ่ มัน
ซุมื้อนี้คนก็สิหมดพลังแน่ มีดกะเฒ่าไปนำคนแน่ <laughs> มีดกะเฒ่าไปนำคนแน่
ไปครับ
เต็มแล้วค่ะ ไปพี่ครับ หาออกเป็นจักสามสี่กอแล้วก็กลับค่ะ ก็จะหยิบเอาดอกเนาะ
หยิบเอาเลยเถอะ กอมันยังมันแล่นลงกลาง ง่ายๆ
หยิบก็บ่แม่นเรื่องง่าย เพิ่นมื่น
ครับ นี่งามพี่น้อง
มันจะขึ้น ค่ะ ครับ ค่ะ ฮ้อนตัดไปน้ำรถเนาะค่ะ
หนักเนาะ
ออกไปแล้วเด้อค่ะ พอละ นะ คันมันออกอยู่กับมาหาใหม่ค่ะ
ทางออกเขาแคบครับ พ่ออยู่แล่นใส่เห็ดไตเบื่อครับ
ไปค่ะ ไปเบิ่งผลงานเขาอยู่รถค่ะ
ออกมาฮอดรถแล้วพี่น้อง โอ้
อุปกรณ์บนรถเขามีหมดค่ะ
คุถัง ด่างกวดกุ้ง
เอา มีสวิง มีหยังก็มีค่ะ กระสอบหนึ่งอีกพุ้นน่ะ เต็ม มีคุมีถัง ในกระติกหั้นก็เป็นด่างกวดเด้อค่ะ อีก มีหมดค่ะ ไม้กอไม้กอหยังเตรียมให้พร้อมเนาะค่ะ แต่หันมานี่ หาอยู่หากินม่วนค่ะ ชีวิตบ้านเฮา ช่วงโควิดนี่แฮง หาเงินหาคำยาก เฮากะหาหยังขายได้ก็ขายไปค่ะ เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ เป็นสิเสียนั่นไว้ ซุมซาหาได้คือสาวเฉิมเว้าตลอดนั่นล่ะค่ะ ซาเฮามีกำลังหาก็พากันหาไปเนาะพี่น้อง เล็กน้อยก็ผสมแล้วก็ประหยัดเอาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องแอม สวัสดีครับ
เฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ